ครับสวัสดีครับ ชาวลาวพัฒนาแล้วนะครับผมครับต้อนรับเข้าสู่ลาวพัฒนาประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับเพื่อนๆ สามสิบเอ็ด เดือน เจ็ด นะครับ ครับ สองห้าหกเจ็ด ครับ ครับมาดูนะครับว่าตัวเด่นวันนี้นะครับพี่น้อยให้นะครับผม เก้า แล้วก็ ศูนย์ นะครับผมมาจับคู่กันนะครับเพื่อนๆตัวแรกก็คือ เก้า สอง เก้า สาม แล้วก็ เก้า สี่ นะครับ ครับศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แล้วก็ ศูนย์ สี่ นะครับเพื่อนๆครับสำหรับชุด สาม ตัวนะครับ หนึ่ง เก้า สาม นะครับผมแล้วก็ หนึ่ง เก้า สี่ นะครับผม แล้วก็ แปด เก้า สาม นะครับเพื่อนๆแล้วก็ แปด เก้า สี่ นะครับ ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ถูกใจก็จัดนะครับผมขัดใจก็ผ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับตัวเด่นมากพี่น้อยให้สองตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับโชคดีครับสวัสดีครับ